โอเคมีเบอร์โทรอะไรครับเบอร์โทรบอกได้เลย
อ่าศูนย์แปดห้าค่ะหกแปดสามหนึ่งสองสองสามค่ะ
ศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดสอง
ศูนย์ศูนย์แปดห้าหกแปดสาม
ศูนย์แปดห้า
หกแปดสาม
หกแปดสาม
หนึ่งสองสองสาม
หนึ่งสองสองสามสั่งได้เลย
หรือเฟซริต้านาริต้า
อ๋อ น้องริต้านาริตะนะฮะ เฟซเขานะอ๋ออยู่ในเฟซเธอก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะนี่
ออเดอร์มารัวๆจ้ะ
โอ้โห อันนี้หนึ่งชุด ผ่านไปแล้วเธอสั่งอะไร
ยังค่ะรอใส่ผักค่ะแม่
อ๋อเยอะๆสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
แครอท แครอทค่ะ
สุดท้ายแครอท
หอมแขกค่ะ
หอมแขกโอ้โหร้านนี้ตรงนี้เป็นหอมแขกนะพี่น้อง
อันนี้แหละตัวที่อร่อย อันนี้ต้นหอม นิดนึง
ค่อยมีความคิดว่าจะไปปลูก
เล็บออกไปแล้วแม่ติดอันนี้ไปด้วย
ว้า
ก็ห้องกากากับไปตัวขางหนึ่ง
อีหลีบอก
เล็บ
หมอ
ฝ่า
อีหลีโอ้
นางฟันฟื้นค่ะ
นึกว่าเล็บนุกติดไปนำ
เออ
เฮ้ย ห้องกากาน่ะมือน่ะฟันฟื้น
แต่คงสิบ่มีสีติดเนาะนุใส่
ไปเลย
อืม
ถุงมือ
อืมนั่งคือบลงตลาด
หนูนะ
ตลาดบลงมันบอก
แม่หนูขี้เกียจขนของ
อยู่นี้ก็ชิวๆแล้วเนาะ
แม่นยอดขานขนของก็
อยู่บ้านชิลแล้วก็แบบ
เอาแล้วใครไป
Delivery มาแล้วหนูก็ส่ง
แล้วใครเป็นคนไปส่งให้อะ
มือหนึ่งต่างนิดหน่อย
อ๋อ
วันนี้หนูก็เลยอืมได้หน่อย
ไกลไหมเนี่ย แลนรัศมี
แถวบ้านเฮาแถวนะ
ไปจุ่มจางกระส่ง
อ๋อแถวบ้านเรา
ถ้าออเดอร์เยอะหนูก็ส่งสิเหมือนเทศบาลก็สั่งมาสี่ชุดห้าชุดหนูก็ส่ง
อ๋อ โอ้สี่ชุดก็เป็นร้อยแล้วเนาะ
ใช่เมื่อไหร่เราใหญ่หนูกับไปเด้อ
อืมอืมป้า
นี่นี่นี่รัดกันพละเครื่องท่าน่ะนี่แหมจากเม่นนี่
อ๋อของมาลัดเอาเป็นผู้บ่าวใช่ไหม
เออ
แน่นอนเลิศค่ะมันเอาไปขังมิ้นมาค่ะ
ฮิว
หล่อด้วย
บอก
ฮิว
เลิศดิเกลงใส่น้องค่ะ
แต่นาย แหนมเว้ยหมูยอเนี่ย
อันนี้อันนี้ยำมาม่าใช่ไหม
หมูยอ
เออมาม่านั่นแหละ
ใส่ใส่หมูยอเนาะ
ใส่หมดเลยค่ะ
โอ้ฉันว่าฉันว่าไปซื้อแล้วแต่สูตรเธอนั่นแหละ
บ้า
สูตรของค่ะทำทำเลยค่ะ
อืม
บ่เห็นเส้นข้าวปุ้นหรือว่าแม่อยู่แขน
บอครับบอ
ไม่เอาหน้านะหนูอายวันไหนสวยืค่อยมาถ่ายใหม่
อ ม จ้าจ้าจ้า เราอยู่ที่หนองจระเข้กับน้องเอมมี่เอมมี่ เอมมี่ยำแซ่บระเบิดนะฮะ ยำมาม่านะฮะ
ไม่แซ่บค่ะแม่แต่ผงชูรสเยอะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวนะคะ
อันมันยำปากโป
ยำปากโพอยู่จุ
อันห้องแม่
อยู่จุมจังใช่ไหมยำปากโปอันนี้ยำปากเป็นค่ะ
มจัง อืมเอาเกี่ยวกับ อันนี้ยำปากเป็นปากเป็นเอ็นดินมันวะ
ปากเป็นเอนดินค่ะ
เอ็นดินดัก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 เลย
แม่ค้าปากจัดด้วยค่ะ
อืม
สักครู่นะคะ
ไง นางบอกว่าจะถ่ายหน้าฉันอีกแหละ ไม่ค่าอะไรก็ได้
ห้ามถ่ายหน้าไม่เอา
เพราะว่านางมันเต็งหนา โอ้โหดูสิ
ช่วงนี้ซดตลอดแม่
อืม
ไม่มีเวลา
เย็นเครื่องไว้แล้วอันนี้หนึ่งชุดใช่ไหม
อันนี้หนึ่งชุด
หนึ่งชุดค่ะทำทีละชุด
อ๋อ นางก็จะไปลวกมาม่านะฮะ อยู่กับพี่นัตตี้คนเดิมเนี่ยอันนี้ก็เชฟ
นางก็ไม่ยกออกมาข้างนอก
อันนี้ก็เชฟ โอเคมีเบอร์โทรอะไรครับเบอร์โทรบอกได้เลย
อ่าศูนย์แปดห้าค่ะหกแปดสามหนึ่งสองสองสามค่ะ
ศูนย์แปดห้าหนึ่งแปดสอง
ศูนย์ศูนย์แปดห้าหกแปดสาม
ศูนย์แปดห้า
หกแปดสาม
หกแปดสาม
หนึ่งสองสองสาม
หนึ่งสองสองสามสั่งได้เลย
ดูเฟซริต้านาริต้า
อ๋อ น้องริต้านาริตะนะฮะ เฟซเขานะอ๋ออยู่ในเฟซเธอก็มีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านี่
ออเดอร์มารัวๆจ้ะ
โอ้โห อันนี้หนึ่งชุด ผ่านไปแล้วเพื่อสั่งอะไรต่อ
ยังค่ะรอใส่ผักค่ะแม่
อ๋อยูโยสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
แครอท
แครอทค่ะค่ะใส่
ใช่
สุดท้ายแครอท
เครื่อง
หอมแขกค่ะ
หอมแขก
หอมแขก โอ้โห ร้านนี้เป็นหอมแขกนะพี่น้อง
อันนี้แหละตัวนี้อร่อยนะหอมแขกนี่แหละ
อันนี้ต้นหอม นิดนึง
ค่อยมีความคิดว่าจะไปปลูกหอมแขกอยู่นะนาง
อันนี้ใบอะไรนะ
อ่ะสุดท้าย อ่า หอมเปรย์
ผักชี หอม
เออหอมเปรย์
ผักชีฝรั่ง เนี่ย พี่นัตตี้เป็นคนชิมนะคะ
ใช่
อันนี้
ไม่ต้องค่ะเขาทำอร่อยอยู่แล้วขึ้นช่าย
คืออะไรฮะ ผักตั้งโอขึ้นช่าย
ใช่
เสร็จเรียบร้อยอันนี้ชุดห้าสิบบาทนะเพื่อน
อันนี้เสร็จค่ะวันนี้
บื้ออยู่ไกลๆแถวกาฬสินธุ์น้องแขจุมจังมาเด้อพี่น้อง ยำยั่วๆนะครับ
ยำยั่วๆจ้า
น้องเอมมี่นาริตาริต้า <laughs> เหงื่อก็แตกออกปัวๆเลยห่อนพี่น้อง
ผู้ได้สิหัวจะว่ามาหัวขวนก็
อืม
ว่าหัวขวดให้อย่างแค่นี้ของขายน้องจ้า
ชบ
ย่อยบ้าง
ยั่วมาก
อันนี้เป็นตอนเทนะคะ
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะ
เฮ้ย อืม มียำอะไรบ้าง เมนูของที่นี่
มีแต่ยำรวมค่ะมาม่าวุ้นเส้นเลือกได้สองอย่างค่ะ
มียำรวมมาม่าเป็นเส้นรวมอ๋อ
ยำแหนม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีพัฒนาไปเรื่อยเนาะ
เพราะว่าราคาบ้านเราก็กินแค่นี้เลยไม่ต้องกินแพง
อ๋อ <laughs>
เศรษฐกิจพอเพียงช่วงนี้โควิดไม่มีการทำงาน
จ้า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  จ้าจ้า
ไม่มีรายได้
อืมแล้วก็ถ่ายเฉยๆเห็ดขาว
จะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอันนั้นใส่เฉย
เห็ดขาวคืออะไร
อ๋อก็เห็นหูหนูขาว
อ๋อ เห็ดหูหนู อืม
อันนี้อิโนโมโตะนะคะ
อืมผงนัวแป้งนัว
<laughs> หนึ่งช้อน
ใส่น้อย เธอสองวางสิใส่หน่อยล้นหน่อยใส่หลายล้นหลาย
<laughs> นุชลนคู่มือ
<laughs> ถอนเอาใช่ไหม
ขยุมบอกค่ะ
ไม่โกนโกน
อืม มันนี่กี่ชุดแล้วเนี่ยร้อยแล้วมั้ง
วันนี้ยังไม่ถึงแม่หนูอารมณ์ไม่ดีวันนี้
เป็นไงล่ะครับเมียนมาเหรอลูก
<laughs> หนูขึ้นหาหาน้ำสินฟาด
<laughs> เมียนมาเลยไหม ต้องบอกคุณแม่เอาน้ำสาดมาหน่อยแม่แม่
อุ้ย ใส่หนูเยอะ
เอาน้ำสาดมาเนี่ยอารมณ์มันมาดีอารมณ์มันเย็นกัน <laughs> อ๋อวะ <laughs> เอ้
ใส่ไหมหรือว่าใส่แต่เห็ด
ยแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
ใส่เลยใส่เลย
เนาะใส่แต่เห็ดเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่
ใส่เลยค่ะใส่ทุกสารพัดเข้าไปเลยค่ะ
อืม เนี่ย มีแต่เสียบด้วยพี่น้อง เอาข่อยเข้าเจ้าคือปีนแมสข่อยคือบ่เปียด
ไม่ได้ไทยเท่าดอก
อืม อืม
ให้เยอะๆเลยค่ะให้คุณแม่เยอะๆเลยค่ะ
อืมมันสิเหลือบาดเนี่ย thank you ขอพระทัยมาก
ไปหาคุณเหนือบาท ดูสิพยายามน่าจะ
เอ้ย ครับ อืมตัดยาวๆเลยงาม ยำยั่วๆยำน้องเอมมี่ยำปากเป็นวะ
ยำเยอะๆยำปากเป็นค่ะ
เออชื่อร้าน
อันนั้นยำปากโปนยำปากเป็น
ด่าทุกคนที่มาซื้อ
<laughs> โอ้ห้ามติใช่ไหมอย่าตินะเอาดิ
ห้ามติห้ามสั่ง
กินอย่างเดียวห้ามพูด
ยำมีรส
ห้ามเอ็น ต้องกินใช่ไหม
ยำมีรสเดียวค่ะ
จับ
เออ
จับยำใช่ไหม
เผ็ดเปรี้ยวดิ
เผ็ดอย่างเดียว
โอเคเรียบร้อย
สั่งมาเผ็ดก็ได้เผ็ดคือเก่า
อืม สั่งสองอย่างพี่น้องชุดละห้าสิบ
แม่หนูดูจากน้องยู
อ๋อ
แค่ทำยำ
ดูน้องยูเนาะ
น้องยู
เนาะแค่เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืม
มันบ่มีหยังเฮ็ดหนูก็นอนเบิ่งอยู่
อ๋อ ดูน้องยูเขาทำก็เป็นเนาะ
แล้วก็ได้ แม่นมันก็เลยปรับสูตรนั่นสูตรนี้ใส่กัน
อืม เออ
น้ำยำแล้วก็ทำเอาปั่นเป็นแป๊บนึงเนาะ
โอเคครับ
ปรุงรสชาติแค่นั้นแหละ
อ่ะพี่น้องพอกันความเสียบหนากับน้องเอมมี่ โอเคครับ
ยำแซ่บ
แล้วก็แชร์กดติดตามครับกับพี่นัตตี้นะฮะ เราก็จะได้เดินทางต่อนะครับ
รออีกยำหนึ่งค่ะ
อ่าโอเค